พี่ยาย
เมือง
เอากล่องคือบ่
ร้อง
บรรยากาศ
พอน้ำหมู่
ถอยออกไปนี่นี่
หลังเกี่ยวเก็บเกี่ยวข้าวแล้วครับ มาหาหอยหาปูน้ำหองน้ำห้วยเฮา
เสียม เสียมอันถือหัวกันเด้อนี่เด้ออุ้ยหลายอีหลีเนาะ
เพื่อนผู้ใหญ่บ้านอยู่ข้างเพื่อนไปตรงนู้น
มีแต่บ่หอยจูบ
เสียไปวะ
เอออุ้ยมาเด้อมาเด้อนี่อุ้ยห้องนี่หลายอีหลีเนาะ
มีขาย ขอนี่เด้อเออ
เอามาหากระปูได้อันหอย
เอาเด้อ
หวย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 
ตัวไปที่ทางไม่ยติ๋งน่ะ
เออ เออ
โอ้กระปูเพิ่นก็ได้เด้นี่
เออมาพี่กวางมาพี่
มาหานี่เอาพ่อยังเอาเบิดตัวนี่
ย่าเปล่าให้เอาทางนี้ก่อน
เอาเบิด เขียนหมูก็ได้ตัวหนึง
จะพูดอะไรเขาด่าก็เขียวเนาะ
เอาขัวหลายๆคนได้แต่ผู้เดียว
เออสังเกตเบิ่ง
นะ
อุ้ยหมานค่ะพี่เอากล่องบ่ปานใด
เอาเก็บเอาเก็บเอาเว้ยว่าแม่นอันเฮ็ดพอบัด
เออมันอยู่หม่องเดียวมันอยู่เป็นหมู่
มัน มันส่วนกันมาอยู่นี่ติหั่นเนาะ
ผมเหมือนเป็นเรื่องคุยชมไป
อืม
ชมแบบทางไปหมองเก้ากัน
นี่แต่หน่อยหน่อยเนาะ
โอ้ย หน่อยนะ
บ่น้อยเด้
มันพี่เลยนี่
น้องสิอ้วนอยู่เด้หั่น
อ้วนอยู่ทางอ้วน
หน่อยก็เอาแล้วไม่ยังตายก่อนแล้วก็อ้อมอยู่ก่อน
ลุดลงคอ
แม่นอยู่
ให้ความอีหยังก็บักหอยเชอรี่ก็ยังเด็ดไม่งัดตาหน่อยก็ยังเอาอยู่
อุ่น
นั่นเราก็ได้กันแหละยายรอง
นี่ก็ได้หลาย อันนี้ก็เพิ่มผู้
มึงก่อนมึงก่อนเพิ่นได้หลายแล้วบ่มึงก่อนโอ้ในถุงนี่ในถุงนี่สิเป็นกระปูในถุงนี่ข้างนอกเป็นหมักหอยครับ
นี่กินเพิ่นกลัวไหวเพิ่นถมไหวไหม
เอาเบิดบ่ว่าได้พอยังนี่
เอาเบิด
<laughs> บ่
พอขี้ฟอมเรา
จิโปมก็เอา
ว่าไงหอยไม่ขี้สอด
<laughs> โอ้
ว่าหอยไม่ขี้สอด
ของไว้สิไปเท่า
เอาได้ผู้เดียวอีหลีเว้ย
ไม่ใช่ติ๋งเพิ่นก็เอา
<laughs>
น้องยังพ่ออยู่โอ้ยนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ของโอ้ยดูที่เนี่ยเป็นสอดอยู่นอนได้ยัง
ใช่เป็นซ้อนๆจ้ะนี่
แม่นี่ดีนี่ห้องแม่ดองอ่ะ
เออแม่นอยู่ ใส่ๆ
ย่าเนี่ยพ่อแล้วก็เบิดแล้วพ่อย่าโมเดียวเลย
กูเก็บเอาเก็บเอากล่องเขายุ่ง
<laughs> มันอยู่หม้องนั่นน่ะแล้วได้นั่นได้อีกล่ะมันอยู่หม้องเดียวอยู่เป็นจุ่ม
เออแล้วแต่ให้สิ
เนาะมันอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะอยู่เป็นหมู่เนาะ
เป็นจุก
นั่นไม่ใช่ร้องแล้วได้อยู่หม้องเดียวหลายเติบเด้อก็พอเลยเว้ยยี่สิบบาทน้อยเดียวหนึ่ง <laughs> เนาะอยู่ตลาดยี่สิบบาทน้อยเดียวนี่
พูดแล้วเนี่ยนะ
เจ้ายาอีปูนะ เจ้ายากับโอ้อีปู เดี๋ยวมาหอย
เซายากระปูล่ะ
ไปออมเนาะปะ ใส่โอ้
ใส่ใส่มันเป็นหน่วยจั่งใดบักหอย โอ้
ใช่ดีพอดีไหม
เฮ้ยใส่ใส่ใส่มึงเนี่ย
หน่วยบ่ใหญ่ อันที่อยู่
เออ
โอ้ยมันก็พี่เนาะ
เอ้ามันติคือพ่อพ่อเอาเด้เนาะ
โอ้ตัวนี้หน่วยใหญ่แน่เนาะ
เออมันอยู่หม้องนี้อีกแล้วเด้นี่
อืม หน่วยใหญ่แน่
คันพ้อหน่วยหนึ่งแล้วก็สิพ้อหน่วยสองหน่วยสามนะ คันหาอยู่เบิดมื้อได้เต็มคูเด้นี่
โอ้ใจ
<laughs>
เอาไปขายอยู่
เนาะ
ก็เมื่อยเนาะมันบ่เมื่อยมันเมื่อยได้คุยกับปู่
ไม่เอา กระเน่ากระเน่า
นี่นั่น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 โอ้เพิ่นนี่หมานล่ะนี่
ว่า
เออหมานล่ะเพิ่นนี่
ตาย
นี่ล่ะครับบรรยากาศหลังเก็บเกี่ยวข้าวแล้วของบ้านผมหาอยู่หากิน ใครก็ท่าซื้อรถตลาดเพิ่นเดะผมว่า พอได้แกมกันเนาะ
ยังกรอบๆอยู่
โอ้ยกินมาเอา
<laughs>